ดอกใหญ่ๆแข็งๆพี่น้อง คล้ายๆเห็ดปวกตาบ อ่าพี่น้อง ปาดพี่น้องเห็ด เห็ดละโงกมีแต่ดอกจุ่มๆเนาะอันนี้สิเป็นดอก ที่บ่าวจรเลือกไว้พี่น้องนี่คัดไว้ เห็ดปวกบ่าวจรก็ได้พี่น้องนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง ดอกจุ่มๆแข็งๆเลยพี่น้องเห็ดปวกนี่ตีนใหญ่ๆบ่าวจรพ่อหมู่เดียวเนาะหมู่ก็บ่ค่อยใหญ่ปานใด อ่าเห็ดละโงก กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจรบ้านนาครับเนาะ มื้อนี้กับผ้าเขาดงเข้าป่าพี่น้อง ตื่นตั้งแต่เช้ามืดพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดเนาะเห็ดละโงก ช่วงนี้เห็ดละโงกออกหลายพี่น้อง เมื่อคืนนี่ไปเยี่ยมกับอ้ายเพิ่นพี่น้องได้หลายเติบเนาะ เสียดายแต่โคมบ่าวจรเบิดพี่น้อง โคมบ่าวจรเบิดกับโคมบ่ค่อยดีนะพี่น้องมีแต่ ติดติดดับดับๆเนาะก็เลยบ่ได้เห็ดพี่น้อง เลยสิมาหาเอา ช่วงเช้าพี่น้อง เพื่อว่าได้เนาะ เมื่อคืนกับฝนตกลิ้นอยู่เบิดคืนพี่น้อง ขอสิหาถ่ายคลิปบรรยากาศ เยี่ยงเฮ็ด ก็บ่ได้พี่น้องเลยฝนตกแห้ง เมื่อคืนกับไปเยี่ยงกะ จนสิแจ้งเนาะ เพราะว่าไปรอบเช้าพี่น้อง ฝนตกเช้าจังได้ไปเนาะ ไปยังกับอ้ายเพิ่นอย่างนั้น แถวหน้าอะไรพี่น้องประมาณ ตีสองตีสาม ฝนตกเช้าเนาะ มาเบิ่ง มาแต่เช้าไรกะ บ่อยากเห็นพี่น้องเลี้ยวบ่อยากเห็น ต้องรอให้มันแจ้งกว่านี้ มื่อนี้สายเดี่ยวเลยพี่น้อง พ่อเพิ่นก็ไปคนละทาง อ้ายเพิ่นก็ยัง นอนพักผ่อนอยู่เนาะจักหน่อยเพิ่นก็น่าสิตามมา โอ้ยเดี๋ยวบ่เห็นเฮ็ดนี่ มันยังมืดอยู่ ต้องรอให้มันแจ้งกว่านี้ เฮ็ดละโงกออกหลายพี่น้องช่วงนี้ บ่าวจรได้แต่เฮ็ดบานเมื่อคืนนี่ จูมบ่อยากได้บันได จูมก็ได้อยู่แต่ได้บ่หลายเนาะ ว้าวพี่น้องมาพ่อแล้ว โอ้ยมาพ่อมาพ่อเห็ดบานเนาะ บ่จอดนี่มาแต่เห็ดบาน อ่านี่พี่น้อง จนล้ม ตีนมันวางเนาะ เอาแต่อันนี้มัน ผู้ทางพุ่นกะ นี่โอ้มีคนหอยเดือ หอยเดือกนอนบักใหญ่เลย หอยเดือออกกากินเห็ดได้ยามเลย โอ้ยหากับพ่อสองดอกพี่น้อง พ่อกับพ่อดอกบานซ้ำเนาะ ใส่หมูคู่อยู่ใส่ ดอกจูมมาบ่พ่อเนาะ บ่มีไข่บ่แถวนี้ มันยังอยากมืดอยู่เนาะเลี้ยวหาก็บ่อยากเห็นปานใด นี่พี่น้องมาพ่ออีกแล้ว อ้าวคือหมานแต่ดอกบานแท้ละโงกอะ ได้สามดอกพี่น้อง ออกบ่หลายเนาะออกบ่ละดอกสองดอก ใส่หมูอยู่แถวใด พ่อแต่ดอกบาน หาหลอกไปเรื่อยๆพี่น้อง โอ้พ่อละพี่น้อง ป้าทีละงูกเลี้ยงก็ออกเด้อนี่ นี่ สองดอกเลยพี่น้องนี่ ป้าได้ดอกนี้กะ นี่ พ่อดอกจูมแล้วพี่น้องเลย หกเหลือง ออกใกล้กันเลยเนาะ สามดอก มื้อนี้คนทางบ้านก็น่าสิลงมาหาหลายพี่น้องเฮ็ด เพราะว่าอ้ายเพิ่นได้เมื่อขายเนาะ มื้อนี้คนก็น่าสิโปรดลงมาพี่น้อง พากันลงมาหาเฮ็ดเนาะมื้อนี้ น่าสิเสียงสนั่นหวั่นไหวเนาะ เออเดี๋ยวพี่น้อง จูมเลยดอกนี้กะ เสียดายแต่เมื่อคืนนี่บ่จอนพ่อแต่ดอกบานๆ โอ้พี่น้อง สองดอกนี่เป็นบานทิ่มเลย อ่าแต่เสียดาย อ่าเนาะ เห็นแต่บ่อนเขาเอา สงสัยอ้ายเพิ่นเอาเมื่อคืนนี่เนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็มาเยี่ยงแถวนี้พี่น้องเยี่ยงอยู่แถวหน้าบ่ได้ไปใส่ไก่ ป้าพี่น้องผมทางผม บานแต่ดอกบานแท้เฮ้ย โอ้ โอ้ย เอาไม่ได้หรอกพี่น้องเน่าเลย เมื่อกระเละที่มันซื่อ หาเรื่องแต่ดอกจุ่มๆเนาะดอกใดบานกะ สีแข็งๆเนี่ยจังเอา นี่พี่น้องดอกจูบมันกะ อย่างกาย สักได้สักหนึ่งไม่ได้พ่อมันได้ โอ้พี่น้องดอกนี่ เดี๋ยวเห็นแตะไกลเลย เป็นเห็ดอย่างนี้ เห็ดเอียงนี่ เห็ดหน้ามุ้งหน้ามองบ่เนี่ย บ่จอนก็บ่ค่อยฮู้จักหรอกเนาะเดี๋ยวเอาเมื่อเบิ่ง เพื่อว่ากินได้ อันนี้เห็ดหยังเนาะ เป็นเห็ดเผิ่งพี่น้อง เห็ดหยังก็เก็บแล้วเนาะ เห็ดประชมประชานกัน บ่จอนก็บ่มักกินเนาะพี่น้องเห็ดก็ มักหาซื้อเนาะหาไปให้ซัพพอร์ตเพิ่น เออตั้งแต่หามายังบ่เห็นไข่ละโงกพี่น้อง ยังบ่เห็นไข่มัน อ่าเห็ดอย่างนี้นี่ดอกบางใหญ่เลย เห็ดหน้าเหี่ยวบ่นี่ หรือเห็ดเผิ่ง เก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง ห้อยเดือกอะ ห้อยเดือกย่ามนี่อยากคมเอาไปลดเนาะ ให้พ่อมัน หาไปเรื่อยๆพี่น้องเลย เห็ดปวกก็ยังบ่ออกนะพี่น้องช่วงนี้ก็ ก็สิออกแต่เห็ดละโงกเนาะ เห็ดละโงกก็เริ่มออกหลายแล้วพี่น้องก็ เริ่มออกทั่วไปเนาะเห็ดละโงกก็หาอยู่ไสก็มี ป้าพี่น้อง มาพ่อแล้วนี่ บอกขึ้นเห็ดปวกครับ มาพ่อเห็ดปวกเลยพี่น้องนี่ ป้านี่ โอ้คน คนก็เริ่มหลังมาเลยพี่น้อง จิ้มเอาก่อน เห็ดปวกเนี้ยนี่ คนเริ่มมาหลายเลยพี่น้องนะ เฮ้ยพี่น้อง โอ้หักซ้ำ ออกหลายเนาะออกใหญ่ๆขึ้นไป อยากพ่อหมูใหญ่ๆเด้เนาะ อ่านี่พี่น้องนี่มาพ่ออีกเลย จวนหาเวียนไปเวียนมาเนาะ สุดท้ายก็มาพ่อพี่น้อง หมูบ่ใหญ่เนาะพี่น้องหมูน้อยๆ แต่ก็หลายเติบเนาะหมูนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆดอกจุ่มๆนะพี่น้อง บ่จอนคิดว่าเฮ็ดปวกยังบ่ทันออกเนาะ ฮ่า นี่พี่น้อง ดอกใหญ่ๆแข็งๆพี่น้อง คล้ายๆเห็ดปวกตาบ ใครเนี่ยต้องเอามีดมา โอ้ยหักแตกซ้ำตัวนี้ อืม อ่าพี่น้อง ได้หลายดอกเติบ เดี๋ยวหาเลาะมันก่อนพี่น้อง เผื่อว่าพ่ออีกเนาะ นี่พี่น้องเห็ดปวกเขากะ โอ้รวมกันแล้วว่ะ ได้หลายดอกเติบพี่น้อง หาไปเรื่อยๆเนาะเผื่อพ่อหมู่ใหญ่ หาเลาะไปอีกพี่น้องเผื่อว่าพ่อเห็ดปวกอีกเนาะ อ่า เห็ดละโงกพี่น้อง สี่ดอกห้าดอกผู้ เท่าที่หมดเลย เออเสียดายที่เนาะมา มาบ่ทันพี่น้อง โอ้ บ่ได้จ้อย พ่อเห็ดปวกจากห้าเห็ดปวกเลยพี่น้องบัดนี้ พ่ออีกแล้วเนาะหมูใหญ่ๆเนี่ย พ่อให้หมูใหญ่ๆคือสิคัก มาเห็นเห็ดเผิ่งแล้วพี่น้องเก็บเห็ดเผิ่งก่อน โอ้ยหอยกระต่ายออก อันนี้เห็ดอย่างนี้นี่โอ้ยบ่แม่นเห็ดผีเบื่อ ตาลายเลยพี่น้องเห็ดหยังก็เก็บไปเบิดเลย แถวนี้สิเป็น โน่นเห็ดไข่เนาะพี่น้อง เห็ดไข่ออกอะแถวนี้ลายเนาะ แถวนี้สิออกลาย โน่นเห็ดไข่โน่นเห็ดละโงกแถวนี้ บ่ค่อยเห็นพี่น้อง ท่านออกลาย พอมีคนมาหาก่อนหน้าบ่จรไปแล้วเนาะ ตอนบ่จรเฮ็ดเก็บเห็ดปวกเห็น เขาย่างผ่านมาเลย หาลำเก่าครับพี่น้อง เขาสิเอาเบิดคูดอกอะไรบ่ ต้องมีเลยเนาะจากดอกหลอดสายตา เห็ดน้ำหมากว่าแต่ ไม่บัวแม่นเห็ดเลือดเนาะ เห็ดแดงๆคิดว่าเห็ดน้ำหมาก พอจอนก็เรากลับเทียงครับพี่น้องเพราะว่าคนก็เริ่มมาหาหลายเลยเนาะ เริ่มบ่ค่อยพอละ พอจอนก็เมื่อยแล้วเริ่มเมื่อเบิ่ง เฮ็ดอยู่เทียงครับพี่น้องว่าเฮาได้เฮ็ดหลายส่ำใด นี่พี่น้องอันนี้ก็สิเป็นเฮ็ดที่เฮาหาเนาะ อ่านี่พี่น้องนี่ ทั้งเฮ็ดปวกเฮ็ดละโงกเฮ็ดเพิ่งเฮ็ดหยังเนาะ สารพัดพี่น้องสารพัดเฮ็ด อันนี้เป็นของอ้ายเพิ่นเด้อพี่น้องนี่ ของอ้ายเพิ่น ทั้งเฮ็ดเพิ่งเฮ็ดละโงกเนาะ ดอกจูม ตัวนี้ดอกจูมของเพิ่นเพิ่นแยกไว้ อันนี้สิเป็นดอกบาน โอ้เพิ่นก็ได้เฮ็ดปวกนะพี่น้องนี่ เฮ็ดปวกขาวบ่หรือเฮ็ดปวกเนี่ย อันนี้สิเป็นของบ่อจรพี่น้อง ของบ่อจรเงี้ยงเมื่อคืนนี่เนาะ เงี้ยงกับโคมบ่ค่อยดีนะพี่น้องถ้าโคมบ่จรดีก็น่าสิได้หลายอยู่ โคมก็มีแต่ดับพี่น้อง มีแต่ดับ แล้วก็เบิดโคมเบิดแน่ ไปเงี้ยงแป๊บเดียวพี่น้องเลย โคมบ่ค่อยดีถ้าโคมดีก็น่าสิได้หลาย นี่ อันนี้ก็ของบ่จรเนาะ เห็ดละงูกเห็ดเพิง อันนี้ หาวังเศร้านี่พี่น้องนี่ ได้เห็ดปวกนะมีแต่ดอกจุ่มๆ เออได้หลายพี่น้อง อันนี้จะเป็นของพ่อเพิ่นป้า ของพ่อเพิ่นไปเอามาแต่ไสนี่มีแต่ดอกจุ่มๆนี่ อ่า โอ้ ผู้จักกระตาผู้จักกระซ้ำพี่น้อง อ่าเห็ดละโงกออกเลยเด้อพี่น้องเลย เห็ดละโงกเริ่มออกลายเลยเนาะ เห็ดปวกก็เริ่มออกเลยพี่น้องเห็ดปวกก็ บ่จอนก็ได้หมู่หนึ่งพี่น้องมื้อนี้ อ่า สามสิกินพี่น้อง จักเสร็จอะไรกินเนาะ ขอบ่จอนกับสิหาเรื่องเอาแต่ดอกจูมมันก่อนพี่น้อง เลือกเอาดอกจูมมัน ใส่ถุงยางไว้ต่างหากเนาะ ดอกบานต่างหาก ดอกบานนี่โอ้ยันมือฮอนบ้านนี่ยันเละเบิดพี่น้องเลย จักเสร็จอะไรดี เห็ดละโงกมันแห้ง เปื่อยไว้ซ้ำบ่คือเห็ดปวกเด้ จับหน่อยหนึ่งก็เปื่อยแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวจอนก็สิหาคัดเอาแต่ดอกจูมใส่ถุงยางไว้ก่อน เฮ็ดรวมกันแล้วทั้งเบิดกับสิประมาณนี้แหละพี่น้อง ทางของอ้ายของบ่อจอแล้วก็ของพ่อเพิ่นนำเนาะ นี่พ่อมันไปหาวังเช้านี่พี่น้อง เพิ่นไปถึกบ่อนมันเนาะ ได้หลายเติบ บางคนก็บ่ได้ก็มีพี่น้องมันก็แล้วแต่ โชคมานไผมันเนาะ คนก็เริ่ม ทยอยมาหลายเลยพี่น้องหาเฮ็ดก็เริ่มเอิดกันสนั่นหวั่นไหวละ เดี๋ยวบ่จอนก็สิขอตัวเลือกเฮ็ดจูมก่อนพี่น้องเลย เลือกเฮ็ดแล้วก็สิเมื่อเนาะ บ่จอนก็สิมาเลือกเอาดอกจูมมันออกก่อนพี่น้องใส่ถุงยางแยกกันไว้ ใส่นี่เนาะใส่ตะกร้านี่ อ่า บาน นี่จูม เฮ็ดไข่ก็ออกบ่หรือบ่แม่นเฮ็ดน้ำมองมัน
ดมมัน เฮ็ดขาเฮ็ดอะเฮ็ดอายะ
คล้ายๆเฮ็ดไข่เนาะ
อืม
กินคล้ายๆเฮ็ดไข่
เฮ็ดนั่นเฮ็ดอายะ
เฮ็ดผึ่งเฮ็ดรวมนี่ เมื่อยซัพพอร์ตมันแกง แกงเสร็จ ไปกินกับใส่ตู้ไว้พี่น้อง ต้มใส่ตู้ไว้ใส่ถุงยางใส่ตู้ไว้ ไปกินบัดเวลาบ่มีแนวกินพอได้แก้ ปาดพี่น้องเห็ด เห็ดละโงกมีแต่ดอกจุ่มๆเนาะอันนี้สิเป็นดอก ที่ประจรเลือกไว้พี่น้องนี่คัดไว้ เห็ดปวกประจรก็ได้พี่น้องนี่ เห็ดปวกกระดอก มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง ดอกจุ่มๆแข็งๆเลยพี่น้องเห็ดปวกนี่ตีนใหญ่ๆประจรพ่อหมู่เดียวเนาะหมู่ก็บ่ค่อยใหญ่ปานใด อ่าเห็ดละโงก อันนี้เฉพาะตัวจูมมันได้พี่น้องเลยตัวบานเนี่ยป้าด ตัวบานแห้งไรก็นี่บานนี่ล้นกระตาพี่น้องเลย ตัวใดมันบาน แห้งกับบ่ได้เอาพี่น้อง เสียดายตัวบานเนาะตัวบานนี่ บ่ฮู้ว่าบ่จอนสิเอาเมื่อหรือว่าบ่ได้เอาเมื่อ เอาเมื่อกะย่ามันแตกพี่น้องใส่ถุงยางเมื่อขี่รถเมื่อนำทางเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเฮ็ดเฮากะ อ่า มาบ่เสียเที่ยวพี่น้องวันนี้ ได้หลายพอสมควร ถ้าเมื่อคืนในไฟบ่จอนดีถ้าเยื่องก็น่าสิได้หลายพี่น้อง นี่เยื่องแป๊บเดียวเนาะอันนี้ไปหาตอนเช้ามาเติมกัน ก็ได้หลายเติบพี่น้อง บ่จอนหาเฮ็ดแล้วก็ สิเมื่อเนาะพี่น้องเพราะว่ามีเวียกต่อเนาะเมื่อยังสิเมื่อหาเสียหญ้ามุงหญ้ามันเนาะ บ่ค่อยว่างเนาะพี่น้องช่วงนี้ก็ แล่นหาอยู่หากินน้ำแล่นหาถ่ายคลิปน้ำเนาะ สะสมกันไปพี่น้องเลย ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับปจรก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ปจรนำเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง